สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์ชัยรัตนศักดิ์ หรือบางคนก็เรียกผมว่าไมเคิลนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าปูนะครับ ผมเป็นผู้ ประสานงานการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เห็นเขาลงคลิปกันเยอะแยะนะครับ ในช่วงติดโควิดนี้ ก็เลยเห็นว่างๆก็เลยลองมาทำดูบ้างนะครับ อันนี้เป็น episode หนึ่งนะครับ เป็น episode แรกเป็น episode ของการแนะนำตัวนะครับ ส่วนตัวผมนั้นนะเป็นผู้ประสานงานการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นความดีของประเทศไทยมากมายนะครับ ซึ่งมีภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยหลายเรื่อง นะครับนำเงินเข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะมาก แต่การทำงานตัวนี้นะครับ เราจะต้องผ่าน กองกิจการภาพยนตร์กรมพัฒนาท่องเที่ยว ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ต้องขออนุญาตไปที่นั่นแล้วจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยประสานงานในระหว่างที่ถ่ายทำให้กับเรา นะครับ ดูแลในสิ่งที่เราถ่ายทำนั้นถูกต้องหรือไม่ มีสิ่งผิด ระเบียบหรือเปล่าต่างๆพวกนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ เลยอยากจะสร้าง YouTube ช่องนี้ขึ้นมา ซึ่งชื่อว่าลุงไมเคิลพาตลอนนะครับอาจจะตลอนไปเที่ยวไปดูสถานที่ต่างๆ หรืออาจจะพาไปชิมอาหารที่อร่อย หรือสถานที่บางแห่งที่ บางท่านอาจจะยังไม่เคยไปนะครับ เราก็อาจจะแนะนำตลอนหาความรู้ต่างๆนะครับ ให้ท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ อย่างเช่นเรื่องการทำงานในด้านการถ่ายทำนี้ เช่นในด้าน production ถ้าใครสนใจนะครับ เคยเริ่มจากการอ่านบท การทำ budget breakdown การทำ schedule และการทำ budget ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ผมยินดีที่จะสอนให้ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะ ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือในการเรียนการสอนต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็ในท้ายคลิปนี้นะครับ ก็มีการผมได้แนบวิดีโอโฆษณาที่ผมได้เคยถ่ายทำและมีเบื้องหลังบ้างนะครับ ให้ท่านได้ชม แต่ในเรื่องการตัดต่อนั้นยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ มือใหม่หัดทำนะครับเห็นใจด้วยนะครับมือใหม่หัดทำเราเพิ่งเริ่มทำเริ่มลงมือนะครับ ก็ลองดู ว่าจะยังไง เดี๋ยวก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เชิญชมได้เลยครับผม
道地極品纖解茶。
อันนี้เป็นการถ่ายทำโฆษณาชา
世界咁多好嘢食，係人都想放膽食。怕糖又怕油，
ขับไล่ความร้อนในนะครับ
想飛甩脂肪，飲道地極品纖解茶。
เมื่อเรากินของร้อนในต่างๆ พวกของทอดของ
無糖零卡路里，
ผัด
有助阻糖阻脂，纖滅油脂。
นะครับ สามารถ
一路飲，一路食，
คลายความร้อนในได้
一路解，
นะครับ
一路纖。
ไม่ว่าคุณจะกินร้อนในแค่ไหนก็ดื่มไปเรื่อยๆ ก็จะมี ดีต่อสุขภาพ และนี้ก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ
여러분들 잘 계셨어요?
เราเห็นนางเอกของเรา
사실 타오티는 워낙에 유명한 음료고 저도
ยืนชิมไปเรื่อยๆชิมอาหารนู่นชิมอาหารนี่ไป
워낙 익숙했기 때문에 한 번쯤은 모델이 되면 어떨까라는 생각에 광고 제안이 들어왔을 때 너무나도 기분 좋게 흔쾌히
แล้วก็ต้องเหนื่อยหน่อย นะครับ นี่เป็น โฆษณาของประเทศฮ่องกง
하게 되었습니다.
เกี่ยวกับชากำจัดความมัน เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับที่ทีมงานมากมาย ขอบคุณครับที่รับชม
이건 실제로 제가 하는 방법인데 사실 운동을 꾸준히 하고 식단 관리를 하면 너무 좋겠지만.